สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวปั๊มรุ่นเล็กกันบ้างนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็ใช้งานง่ายเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม สิบสอง โวลต์ ดี ซี สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แรงดันได้สูงสุด แปด บาร์ สามารถอัดหัวเกลียวหัวกระดุมได้ถึง สิบ หัวพ่นนะครับ โดยที่ง่ายนะครับสำหรับตัวปั๊ม สิบสอง โวลต์ ปกติทั่วๆไปนะครับ จะต้องต่อสายต่อออกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแปลงลงสายสองหุน แต่ตัวนี้เราแปลงมาให้ท่านเรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถเอาไปต่อขาเข้าขาออกด้วยสายสองหุนได้เลยนะครับ โดยลักษณะการต่อนะครับ เราก็ต่อขาเข้านะครับ ด้วยสายสองหุนนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวกรองปลายท่อดูดหย่อนลงในภาชนะได้เลยนะครับ หรือบางท่านต้องการต่อกับประปา เราจะต่อพ่วงโซลินอยด์อยู่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โดยใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี มาจ่ายให้โซลินอยด์เพื่อตัดระบบประปาก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เรากินไฟอยู่ที่ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เราสามารถใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ได้นะครับ หรือนะครับบางท่านที่มีแบตเตอรี่อยู่เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานกันบ้างนะครับ โดยใช้ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ ตัวปั๊มทำงานก็จะดูดน้ำจากภาชนะนะครับ แล้วก็ออกไปสู่หัวพ่น เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของหัวพ่นนะครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ สิบ หัวพ่นนะครับ สิบ หัวพ่น จริงๆปั๊มตัวนี้สามารถทำงานได้มากกว่า สิบ หัวพ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู ตอนนี้เราทำงานที่ สิบ หัวพ่น ตัวหมอกออกค่อนข้างฟุ้งนะครับ ออกค่อนข้างฟุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดที่ สิบห้า หัวพ่นดูบ้างนะครับ เราเปิดอยู่ที่ สิบห้า หัวพ่น หมอกก็ยังทำงานได้ดีนะครับ แต่ผมแนะนำว่าสัก สิบ หัวพ่นเนี่ยกำลังดีที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับพวกโรงเรือนขนาดเล็กนะครับ หรือว่าเอาไปใช้กับงานพ่นคอยล์ร้อนแอร์นะครับ หรือเป็นโครงงานเด็กนักเรียนนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ง่ายมากๆสำหรับท่านเลยนะครับ
Fogeasy.